เราชวนเขามาเท่าไรยิ่งเป็นห่วงเป็นใยหมู่เพื่อนมากนะ หมู่เพื่อนมาอยู่นี่ก็ไม่ทราบว่าอยู่แบบไหน ผมทนแสนทนนะทนหมู่ทนเพื่อน ทนมาก อยู่แล้วมันไม่น่าดู และยิ่งจะกุดจะด้วนเข้ามาเข้าไปทุกวันทุกวันไม่ว่าสำนักไหนสำนักไหน กิเลสจะกลืนเอาไปกินหมดนะจะไม่มีเหลือนะนี่ที่วิตกวิจารมาก เพราะกิเลสนี้มันรวดเร็วมากนะ มองดูคนมันเห็นแต่เรื่องของกิเลสทั้งนั้นแสดงอยู่เต็มตัวเต็มตัว มองดูพระดูเณรเห็นแต่เรื่องกิเลสเต็มเนื้อเต็มตัว กิริยาของธรรมที่จะแสดงมายิบยับยับเป็นท่าท่าท่าต่อสู้ท่า ตั้งท่าตั้งทางไม่ค่อยมี มันละเอียดขนาดนั้นแหละกิเลส แต่ก่อนมันก็ไม่รู้ ไม่รู้ไม่เห็นเป็นกิเลสเต็มตัวมาอย่างเดียวกับหมู่กับเพื่อนกับโลกทั้งหลายนั่น มันไม่รู้นะคือมันหมดทั้งตัวเรานี่มันเป็นกิเลสทั้งหมดเลย มันไม่มีธรรมแท้เลยทั้งๆที่เรามาปฏิบัติธรรมแต่ก็แบกกิเลสอยู่ตลอดเวลา มันไม่รู้นี่จะทำไงจะตำหนิใครก็ตำหนิไม่ได้นะ ท่านเหมือนเราเราเหมือนท่านเขาเหมือนเราเราเหมือนเขา เวลามันเปิดออกดิ เนี่ยมันได้เห็นกันชัดเจนตอนที่มันเปิดออก มันเปิดออกหมดแล้วจริงๆไม่มีอะไรเหลือแล้วมันเห็นหมดนี่จะว่าไง นอกจากไม่พูดอะไรมันไม่เกิดประโยชน์ก็ไม่ทราบจะพูดไปหาอะไร นำมาพูดเฉพาะสิ่งที่พอเกิดประโยชน์ บ้างเท่านั้นนะ อันสิ่งไม่เกิดประโยชน์มันเหลือหูเหลือตาเหลือใจที่จะรู้จะเห็นจะ สัมผัสสัมพันธ์กับมัน มันขนาดนั้นนะจะให้ว่าไง ผมก็เปิดเปิดเปิดอกให้หมู่เพื่อนไปฟัง นี่เราฟังเราพูดอย่างนี้กิเลสมันมันฟังของมันอยู่นะ มันเร็วที่สุดอย่างนี้เราไม่ทันนะ พูดอย่างนี้ก็เป็นลักษณะโอ้อวดหรือหาเรื่องว่าโอ้อวดความรู้วิชา โอ้อวด อาจอวดธรรมไปเป็นคล้ายกับเป็นอุตริไปอันหนึ่งที่หาเรื่องมาพูด อันนี้แหละหูกิเลสมันเป็นอย่างนั้นนะ ให้มีแต่กิเลสปลอมเต็มเนื้อเต็มตัวเต็มบ้านเต็มเมืองเต็มโลกเต็มสงสารนั้นไม่กระดิกพลิกแพลงในหัวใจสักนิดหนึ่งเลยไม่สะดุด ไม่รู้ แต่พอทำของจริงออกนิดหนึ่งเท่านั้นกิเลสจะรุมเลยนะ ดังที่พูดตะกี้นี่นี่เรียกว่าทำของจริง นำออกมาพูดอย่างนี้เรียกว่าทำของจริงกิเลสไม่อยากฟัง มันหาว่าโอ้ว่าอวดไปทันทีนั่นแหละเรื่องของกิเลสฟังให้ดีนะจำให้ดี ถ้าใครไม่รู้กลมายาของกิเลสความแหลมคมของกิเลสมันออกมาอย่างนั้นนะ ของจริงมีอยู่ทำไมจะพูดไม่ได้ทำไมจะรู้ไม่ได้เห็นไม่ได้พระพุทธเจ้าทรงรู้ทรงเห็นนำมาประกาศธรรมสอนโลกอยู่เป็นยังไงดูสิ เหตุใดจะมีแต่กิเลสทำหน้าที่ปิดหูปิดตาทำซะอย่างเดียวไม่ให้พูดได้เลย นี่ที่มันสลดสังเวชนะไม่ ความทุกข์ความทรมานของสัตว์โลกไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยจะทำยังไง พวกเรามันเหมือนเต่า ง่วงง่ามท่วมเตี้ยมง่วงง่ามท่วมเตี้ยม นู่นมีให้มีเครื่องมือดูมันเรื่องของกิเลสมันบีบมันบังคับสัตว์นี่ โอ้ไม่มีช่องว่างนะ มีแต่เรื่องของกิเลสทั้งมวลทั้งมวลเลยเวลามันหนามันหนาขนาดนั้นนะหมดตัวของเรานี่มีแต่กิเลสทั้งหมดเลย เวลามัน กระจ่างออกไปจนฟาดมันหมดไม่มีอะไรเหลือในใจแล้วมันถึงเปิดโล่ง มันถึงสนุกดูกิเลสว่างั้นนะพูดง่ายๆเครียดแค้นในกิเลสเนี่ยผมพูดจริงๆนะ ผมเครียดแค้นแทนโลกนี่สุดหัวใจเลยจ้ะนะเพราะเคยฟาดกันมาพอแรงแล้ว เวลาได้เห็นโทษของกิเลสนี่มันมันเห็นจริงๆนะเห็นจนกระทั่งถึงว่าไม่มีเวลาหลับเวลานอน จะเป็นจะตายก็ไม่ได้สนใจ เพราะความเพียรมันฟาดกัน นั่นแหละตอนมันเห็นโทษกิเลสมันเห็นขนาดนั้น เห็นคุณของค่าของธรรมนี่ก็มันก็เห็นถึงใจแบบเดียวกันน้ำหนักเหมือนกันแล้วมันก็ดันกันเลย มันถอยไม่ได้แล้ว เรื่องให้ถอยถอยไม่ได้นอกจากคอขาดเท่านั้นนะคอขาดกับกิเลสนี่เลย ให้ถอยกิเลสนี่ถอยไม่ได้แล้วนั่นเพราะความเห็นโทษถึงใจ นี่เวลาเรื่องมันผ่านไปแล้ว มามองดูโลกมันเป็นอย่างนั้นจะทำไงต้องเครียดแค้นแทน ความเซ่อเซ่อซ่าซ่าของพวกเราของโลกนี่ มีแต่เรื่องของกิเลสทั้งหมดนะมันหมดเนื้อหมดตัวเลยพูดแล้วผมสลดสังเวชจริงๆนะ มันมันไม่มีใครเห็นด้วยนี่ว่า มาเห็นคนเดียวแล้วมาพูดคนเดียวมันก็เหมือนบ้าอีกเหมือนกันนะ มีแต่อัศจรรย์พระพุทธเจ้าพระสาวกท่านเท่านั้น อัศจรรย์จริงๆพระพุทธเจ้าว่าท่านรู้ได้ยังไงไม่มีใครแนะใครบอกเลยเปิด โผล่ขึ้นมาได้ยังไงนี่ มันหนามันแน่นขนาดนั้นนะขนาดที่ว่าสุดวิสัยของโลก ที่จะเปิดออกมาได้ว่างั้นเถอะ โลกไม่สนใจมันกล่อมอีกขั้นหนึ่ง ไม่ให้โลกสนใจกับเรื่องของมันเลยเรื่องของมันจะแสดงออกแบบไหนก็ตามถ้าเป็นเรื่องของกิเลสแล้วโลกจะ จะไม่ทำให้ โลกนี้รู้มันได้เลยนะ ไม่ทราบได้เลยมันขนาดนั้นนะ มันแหลมมันคมมันละเอียดละออทุกแง่ทุกมุมมีแต่เรื่องของกิเลสแสดงตัวหมดเลย หมดหัวใจของเรากัดซ่านออกมาทั้งส่วนร่างกายนี่ก็เป็นตัวของกิเลสทั้งหมด นี่เวลาชำระเข้าไปชำระเข้าไปเห็นโทษของมันเข้าไปเรื่อยเพราะเห็น ธรรมมีเนี่ยมันก็เริ่มเห็นเรื่องโทษของกิเลสที่เมื่อมีธรรมก็มีกล้องว่าพูดว่าเหมือนมีกล้อง ค่อยเปิดออกเปิดออกเปิดออกตรงไหนมีแต่พวกจงอางพวกงูเห่านู่น โอ้สามเหลี่ยม กองเพลินเทินทึกนี้แต่อันเดียวมีแต่อันเดียวโถ พวกประเภทเสือโคร่งเสือดาวพวกยักษ์พวกผี แต่หัวใจไม่มีอะไรกระดิกออกไปปั๊บนี้อันนี้ออกแล้วอันนี้ออกแล้ว นี่เวลามันเปิดเรื่อยๆมันได้เห็นชัดเจนนะมันถึงเครียดถึงแค้น เครียดแค้นถึงขนาดที่ว่าฉันจะหันอยู่กองทัพกิเลสมาแล้วไหนเท่านั้นเอง ผึงเลยจ้ะ รอไม่ได้ว่า มันเครียดแค้นมีหมู่เพื่อนยังนอนใจกันอยู่อย่างนี้ผมนี่ที่ผมเป็นห่วงมากนะคือไม่เห็นโทษของมันเลยนี่ ประกาศกลางวันมาได้ สองพันห้าร้อย ปีนี้แล้วธรรมพระพุทธเจ้า ก็ยังเหมือนกับว่าห่างกันห่างห่างกันแล้วครูบาอาจารย์นำมาประกาศสดๆร้อนๆอยู่ต่อหน้าต่อตานี่มันไม่ตื่นตัวบ้างเหรือเหมือนนั่นที่มันน่ากินนะ มันไม่สะดุดใจบ้างเหรือมันเป็นยังไง มันถึงได้นอนใจนั่งหนา นอนใจกับกิเลสนี่นอนมาสักเท่าไหร่ทุกมาสักเท่าไหร่เพราะกิเลสนี่ มันไม่รู้เนื้อรู้ตัวบ้างเหรือ นี่สิ โอ้ละเอียดสุด สามแดนโลกธาตุนี่มันครอบหมดเลยนะ ไม่มีจิตวิญญาณดวงใดที่มันครอบไม่ได้เว้นจิตของพระอรหันต์ท่านผู้บริสุทธิ์พุทโธแล้วเท่านั้น นั่นแหละท่านผู้เลิศนั่นเลิศจริงๆพวกเรานี่เลวจริงๆพระพุทธเจ้าเลิศจริงๆมันต่างกันนะ นี่แทนที่มันจะมาเป็นห่วงตัวเอง มันกลับมันไม่มีนี่นะ มันกลับไม่มี มันมีแต่เป็นห่วงโลกห่วงสงสารห่วงพระห่วงเณรห่วงผู้ปฏิบัติใกล้ชิดติดพันกับตัวของเราเองอยู่นี่ มันไม่ได้เรื่องเลยราวอะไรทำยังไง ผมอยู่กับหัวใจของ โลกเท่านั้นนะเวลานี้ผมอยู่ หัวใจของหมู่ของเพื่อนเท่านั้นถ้าธรรมดาแล้ว มันก็ควรจะไปนานแล้วเพราะมันจะไปอยู่หลายครั้งแล้วล้างเอาไว้ล้างเอาไว้พอล้างได้ล้างเอาไว้ เพราะมันไม่มีอะไรจะห่วงจะห่วงแล้วในสามแดนโลกธาตุมันไม่มี ว่ากันเฉยๆนี่สามแดนโลกธาตุมีเป็นอยู่ตามสภาพของเขาดินฟ้าอากาศ ดินน้ำลมไฟเขาก็มีแต่เขาไม่รู้ว่าเขาว่ามีนี่เขาไม่รู้ความหมายของเขาก็เท่ากับเขาไม่มี เมื่อจิตของเราไม่ไป สัมผัสเขาสักอย่างเดียวไม่ไปยุ่งไม่ไปเป็นบ้า คึกคะนองคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ขึ้นมาสักอย่างเดียว จิตเป็นจิตแค่อย่างเดียวเท่านั้น เรื่องเหล่านั้นมันจะมีอะไรไม่มีนี่ นั่นแหละสุญญโตโลกังอเวกขสุโมคครายะสัสดาสโตสโต นี่พระพุทธเจ้าท่านแสดงแก่พระโมคคราช ท่านจงดูมีจงท่านจงเป็นผู้มีสติดูโลกให้เป็นของว่างเปล่า ท่านถอนอัตตาให้ปิเสียตอนปลายผมจำไม่ได้บาลี ดูโลกนี้เป็นของว่างเปล่าคือมันว่างอยู่ในหัวใจนึงเมื่อใจมันปล่อยมันวางหมดแล้วมันว่างจริงๆ ใจไม่ปล่อยอย่างนี้มันไม่ว่างมันหนักมันหน่วงมันถ่วงหัวใจ เมื่อใจปล่อยแค่อย่างเดียวเท่านั้นสิ่งนั้นเขาไม่ได้เห็นมีหนักหน่วงกับเขาอะไรเขาไม่รู้ความหมายมีแต่ใจดวงเดียวตัวมันคือตัวขนอง ดีดเป็นดิ้นเป็นบ้าอยู่คนเดียว ตื่นแดดตื่นลมเจ้าของตื่นสังขารเจ้าของมาแล้วมันคิดเรื่องนั้นมันปรุงเรื่องนี้มันสำคัญมั่นหมายเรื่องนั้นเรื่องนี้มีแต่ ใจดวงเดียวนี้ออกเป็นดิ้นไปดีดเป็นบ้าตื่นลมตื่นแรงตื่นเงาเจ้าของอยู่มันตื่นเงาเจ้าของนะอย่างนี้นะ ต้นไม้ภูเขาดินฟ้าอากาศเขาไม่มีอะไรนี่นะมันเป็นบ้าเฉพาะจิตของเราเนี่ย มันตื่นลมตื่นแรงตื่นดินฟ้าอากาศ มันคิดมันปรุงเอาแต่เรื่องเหล่านี้แหละมาคิดทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งนอน เรียกว่าเล่นตุ๊กตาของเจ้าของอะไรเหมือนเด็กเล่นตุ๊กตาเลยเราเล่นกับสังขารตื่นสังขาร ตื่นไม่จืดไม่จาง ตื่นอยู่อย่างนั้นมันปรุงเรื่องอะไรขึ้นมาเป็นสดๆร้อนๆทันทีเชื่อทันทีนะถ้าลงสังขารได้ปรุงขึ้นแล้วไม่ว่าเรื่องอะไรจะต้องเชื่อทันทีทันทีเลย เห็นไหมมันบังคับพร้อม สังขารสังขารสมุทัยเป็นอย่างนั้น มันปรุงเรื่องอะไรขึ้นมาเรื่องไหนนะเรื่องเราจะไม่เชื่อมันเชื่อทันทีทันทีแล้วก็หลงตามทันทีด้วย พอเชื่อแล้วก็หลงตามหลงตาม จิตของพระอรหันต์ท่านไม่ได้หลงนี่ท่านไม่ เพราะฉะนั้นท่านถึงจับตัวมันได้เลยสิ มันตัวหลอกตัวหลอน จิตท่านผู้สิ้นกิเลสแล้วมันไม่มีอะไรมาหลอกมาหลอนสังขารนั่งปรุงยิบยับยิบยับปรุงขึ้นไปปรุงเท่าไหร่มันก็ดับของมันเท่านั้นเพราะมันไม่มีเจ้าของยึดนี่ มันก็จะมีความหมายอะไรมันก็ยิ่งสนุกดูเลยสิ เมื่อมันไม่มีอะไรเกี่ยวพันกับตัวเองไม่มีได้มีเสียเกี่ยวพันกันแล้ว มันก็จะไปหลงกันอะไร มันก็สนุกดูสิ ความคิดความปรุงเรื่องนั้นเรื่องนี้ อยู่ยุ่งอยู่อย่างนี้แต่ยุ่งกับเรื่องสังขารเจ้าของนะทั้งให้ดีนะ พวกบ้าสังขารบ้าหลงสังขาร คือพวกเราเนี่ย มันปรุงขึ้นเรื่องกี่กับกี่กันมาแล้วก็ตามว่าภาพขึ้นมาเฉยลมๆแรงๆมันก็เชื่อลมๆแรงๆนั่นแหละว่าแบบไหนมันก็เชื่อแบบนั้นเรื่องไม่เชื่อไม่มี จิตของคนมีกิเลสเป็นอย่างนั้น มันพานจึงได้แก้ยากสิ พอป้าเข้าไปมันติดแล้วเนี่ยมันเชื่อแล้วติดแล้วนั่น เรื่องปรุงออกมาหลอกเจ้าของมันเร็วแต่เรื่องสนใจจะแก้มันหรือว่าจะเห็นโทษของมันไม่เห็นนั่นสิ อันเนี้ยที่มันมันนี่มันไม่ทันกันอย่างนี้แหละระหว่างกิเลสกับธรรม พิจารณาสิ จิตทั้งท่านผู้บริสุทธิ์แล้วท่านทันหมด มันปรุงขึ้นมายังไงท่านก็ทันหมดไม่ตั้งใจจะให้ทันก็รู้ว่ามันดีดมันดิ้นยังไงยังไงอยู่ตลอดเวลา ท่านไม่หลงมันต้องว่าอัศจรรย์ท่านเหรอสิ พวกเราพวกหลงพวกบ้าพวกตื่นลมตื่นแรงเจ้าของตื่นวาดภาพ ลมลมแรงแรงปรุงเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้ เชื่ออยู่ทั้งวันเอาอารมณ์นั้นมา เป็นเครื่องเล่นอยู่นั่นเล่นแล้วเล่นติดด้วยนี่นะไม่ใช่เล่นธรรมดานี่มันติดด้วยนี่ นี่เขาเรียกสังขารขันธ์ เป็นขันธ์ล้วนๆถ้าเป็นพระพุทธเจ้าพระอรหันต์แล้วสังขารขันธ์นี่ก็เป็นขันธ์ล้วนๆขันธ์ไม่มีเจ้าของ ถ้ามีสมุทัยคือ มีกิเลสอยู่นั่นแล้ว นี่แหละเครื่องมือสำคัญของของ กิเลส พวกสังขารพวกสัญญานี่แหละตัวนี้ตัวสำคัญตัวสังขารปรุงอยู่ตลอดเวลา ตัวนี้กวนมากที่สุดในบรรดาขันธ์ทั้งหลายนะ ตัวนี้กวนมากที่สุด หลอกมากที่สุด ต้มตุ๋นตลอดเวลา ไม่มีเวลาอยู่เป็นปกติมีแต่เวลาต้มตุ๋นเจ้าของหลอกลวงเจ้าของอยู่ตลอดจำให้ดี ฟังให้ถึงใจนะ ตัวนี้เอง กวนอยู่เฉยๆคนเดียวนี่มันก็กวนของมันอยู่ในนั้นนะ ถ้าลงมีสมุทัยอยู่ในนั้นแล้วมันกวนเอาจริงเอาจังด้วยนะให้ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนเพราะมันจริงๆนะ นอกจากมันหมดเชื่อของมันจะไม่มีอะไรมันก็ปรุงของมันปรุงเท่าไหร่จะให้มันตั้งอยู่มันก็ไม่อยู่ปรุงภาพมันก็ดับไปพร้อมปรับไปพร้อมเมื่อรู้แล้วมันก็เป็นอย่างนั้น มันไม่ได้เรื่องใดราวอะไรจึงเทียบเหมือนกับหางจิ้งเหลนขาดตัวมันวิ่งเข้าไปป่าในป่าแล้วหางมันยังดุดิกดุดิก หางขาด หางมันยังกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกไม่มีความหมายนะหางจิ้งเหลนนะ อันนี้ขันไม่มีความหมายอย่างเดียวกันนะมันกระดุกกระดิกของมันอยู่อย่างนั้น นี่มันเป็นห่วงใยหมู่เพื่อนมาก เราไม่ทราบจะห่วงทางไหนต่อทางไหนโอ้โลกนี่มันมืดจริงๆนะ แม่ ได้มาเห็นโทษของมัน อ๋อ มืดจริงๆมืดทั้งๆที่ตาใสแจ๋วอยู่เหมือนตาแมวเลยนะ แต่มันก็มืดจริงๆสิ่งที่มืดมันปิดอยู่ในหัวใจน่ะ มันไม่ให้มองเห็นอะไรเลยเห็นภาพติดปุ๊บนั่น สัมผัสสัมพันธ์กับเรื่องอะไรมีแต่เรื่องติดมีแต่เรื่องของกิเลสทั้งนั้นมันไม่ใช่เรื่องของธรรมพอจะรู้เนื้อรู้ตัวเลยเป็นอย่างนั้น อืมจึงได้ดูโลกชัดตัวนี้ ดูใช่พอเมื่อมีขันอยู่อย่างนี้เครื่องมือดูโลก มันไม่มีความหมายอะไรดูแล้ว เอาขันนี่แหละซึ่งเป็นสมมุติเหมือนกันกับโลกทั่วๆไปแหละดูสิ่งทั้งหลาย ไม่มีอะไรตัวขันเองที่มันดูมันก็ไม่เห็นมีความหมายอะไรของมัน มีแต่ใจเท่านั้นที่นี่ใจก็ไม่ดูไม่หลงตัวเองใช่แล้วนั่นที่มันสนุกดูถ้าว่าสนุก ใจไม่หลงตัวเองแค่อย่างเดียวเท่านั้น ใจเป็นตัวของตัวร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันเป็นอย่างนั้น มันสนุกดู เห็นด้วยตัวโลกกัง โลกว่างว่างโลกเป็นของ ว่างเปล่า มันว่างอยู่ในหัวใจ คือโลกเขาเขาว่างเขาอยู่แล้วเราไปหมายต่างหากไปคิดนั่นคิดนี่เพราะ ตัวนี้ไม่คิดไม่ยุ่งนะมันก็ว่างหมดเลย วางหมดแล้วด้วย เมื่อวางหมดแล้วมันก็ว่างไม่มีอะไรมาเป็นอารมณ์ ผมเทศหมด หมดไส้หมดพุงนะเทศให้ เฉพาะอย่างยิ่งพระเราฟัง เทศกันไหนเจ้าของไปเปิดดูนี่แหม เลยเลือกไม่ได้ จับกันไหนวางไม่ลงจับกันไหนวางไม่ลงมันทำไมมันจึงเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่าเดี๋ยวนี้ธาตุขันธ์มันไม่อำนวยมันเป็นไปไม่ได้แล้วอย่างนั้นเทศที่หมุนติ้วติ้วอย่างนั้น แต่ก่อนมันเก่งหมุนติ้วติ้วมันก็อัศจรรย์เรื่อง อำนาจของธรรมอำนาจของจิตที่ออก ทำงานเต็มที่ที่มี ธาตุมีขันธ์เป็นเครื่อง สนับสนุนได้อย่างเต็ม พอตัวหรืออย่างเต็มที่ นี้แสดงมันก็ออกได้ออกได้อย่างเต็มที่นี่เวลาฟังมันเพลินนะผมฟังของผมทุกคืนนั่น นอกจากในระยะนั้นมีงานอะไรจำเป็นจริงๆผมถึง ดังนั้นผมฟังทุกคืนฟังกันไหนก็วางไม่ลงวางไม่ลงจะเลือกว่ากันไหนดีกันไหนดีมันเลือกไม่ได้ ไม่ได้ยกยอเจ้าของนะเจ้าของฟังธรรมเจ้าของแต่มันไม่ได้หมายถึงว่าธรรมนี่เป็นของ เราเป็นผู้แสดงนะมันอยู่กับธรรมพระพุทธเจ้าหมดเพราะฉะนั้นเราถึงได้ฟังอย่างถึงใจเลยสิธรรมมันอยู่กับพระพุทธเจ้าทั้งนั้นไม่ได้อยู่กับเรา ไม่ได้ว่าเราเป็นคนเทศเราเป็นเจ้าของของธรรมอะไรความเป็นใหญ่อยู่กับธรรมทั้งหมดอยู่กับพระพุทธเจ้าทั้งหมดเราก็สนุกฟังนะสิ แหมฟังกันไหน หมุนติ้วติ้วมันน่าถึงใจอันหมู่เพื่อนนั่นนะความหมายความว่าอย่างนั้นนะ เราเองแท้ๆฟังยังเพลินนะทุกวันนี้เพลินคล้อยตาม มันเป็นเครื่องประสานกันระหว่างขันธ์กับจิตที่ยังมีชีวิตอยู่นี้เป็นเครื่องรื่นเริง พูดไม่ถูกนะว่ารื่นเริงก็ดี มันเป็นเครื่องประสานกันให้ซึ้งซึ้ง อย่างอื่นนั้นเข้ามามันยุ่งไม่ได้ เอาพูดให้มันเต็มยศนี่ เรื่องอารมณ์ของโลกแต่ก่อนมันเป็นบ้า จับหางดึงไว้ขี้นะขี้นะมันยังดิ้น บืนไปจนหางขาด เหมือนหมา ที่นี่ตีให้มันไปมันก็ไม่ไป แล้วเรื่องของโลกมันปัดปั๊บในทันทีไม่เอาเลยนะ มันจะว่ามันเบื่อก็ก็ว่าได้จะว่าอะไรก็ว่าได้มันพอของมันถ้าพูดง่ายๆมันพอ ไม่เอาไหนแล้วมันพอของมัน เรื่องของธรรมนี่มันซึ้งนะ นั่นแหละท่านว่าเป็นธรรมโอสถ ในทิฏฐธรรมท่าน เวลาขันธ์กับจิตยัง คลองกันอยู่อาศัยอันนี้เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงเป็นเครื่องสโลมเป็นเครื่องประสานกัน มีฟังเพลินฟังกันไหนก็พอๆกัน มันน่าจะถึงใจหมู่เพื่อน นั่นน่ะเทศมันออกมาจากหัวใจจริงๆพุ่งพุ่งพุ่ง ออกมาจากความรู้ความเห็นความเป็นจริงๆไม่ได้ไปค้นไป คว้าไปลูบไปคลำที่ไหนมาเทศนี่ออกจากนั้นสดๆร้อนๆเหมือนน้ำพุ พุ่งพุ่งพุ่งออกมาใจเป็นธรรมทั้งดวงแล้วมันก็ออกตั้งแต่ธรรมล้วนๆเลยที่ออกมา นี่เท่านั้นแหละเอาละนะพอละ นี่เท่านั้น แต่ว่าท่านเหนื่อยไปเรื่อยๆมันไม่ถอยความเหนื่อยนะ เทศแทนที่จะเพลินไป เหมือนแต่ก่อนมันไม่เพลินไปนะ ความเหนื่อยมีกำลังมากกว่ามันกระโกดของมันไว้ซะเรื่องขัน อ้าวกราบละ